โอ้โห แล้วนิมเฟียลาดไปได้ครับผม นิมเฟียลาดได้อะครับผมกูนึกว่าพลเอกมีบ้างด้วย ผลปีศาจตีขี้ตีขี้สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Pokemon Unite สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเติม Battle Pass มาซื้อกันแบบ 490 นะ จัดไป 4 เลเวล 220 จัดไป โอเค ได้โปรไฟล์นะ ได้ 4,200 ได้เก็กโคกะลงละครนะ แล้วก็นิมเฟียนะ เป็นนิมเฟียแบบผู้ดีผู้ดีนะ มันช่างเหมาะสมกับช่องเราจริงๆเลย อันนี้จะเป็นชุดแฟชั่นที่ได้ครับผมก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็อีกชุดหนึ่ง มันออกแนวแบบผู้ดีหมดเลยอะทุกคน มันไม่ใช่ตัวผมเลยอะเอาเป็นชุดนี้แล้วกันน่ารักดี ก็จะได้สติกเกอร์ผู้ดีมานะ แล้วก็พื้นหลังก็เปลี่ยนมาด้วยเหมือนกันนะ ประมาณนี้ กรอบรูปก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ ประมาณนี้เลย ไอ้ยะดูดีจริงๆเลย สมกับที่เราเนี่ย1,800นิมเฟียตอนวิ่งเนี่ยก็จะมีผ้าแบบพิ้วๆตามหลังมาให้นะ แล้วก็ล่างหนึ่งจะมีหมวก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอล่าง2ปุ๊บเลเวล4ก็จะแต่งชุดประมาณนี้นะ ตอน warp กลับบ้านก็จะแบบเดินขึ้นบันไดกลับบ้านนะ ตอน skill แน่นอนว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนเนาะ แล้วก็ตอน Q ก็จะประมาณนี้นะ มันจะมีผ้าแบบออกมานอกตัวคาบิกอนนะตอนทำแต้ม ก็จะผิวสวยๆประมาณนี้นะ ส่วนยูใน move จะมาตอนเลเวล8พอกดปุ๊บ ไอ้ย่าก็จะสวยประมาณนี้นะ มันคือผ้าทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรดีให้มันแตกต่าง ใช่ผ้าไหม ผมคิดว่าน่าจะเป็นผ้าอยู่นะ กระโดดแล้วก็ปึ้ง เป็นผ้าแบบตะข่ายประมาณนั้นแหละ แล้วก็เปลี่ยนชุดนะ น้องน่ารัก น่ารักอ่ะ จะมีจูเนเปอร์แล้วก็นิมเฟียนะ attacker ฝั่งเขาก็จะเป็นกบแล้วก็ปิกาจู ฝั่งเขาคาบิกอน แล้วก็พูคูลิน ผมบอกเลยว่า 2 ตัวนี้โคตรถึก ตอน late game จะบอกเลยว่าอาจจะยากนิดนึงนะ แล้วเจอคนไทยด้วย โอเค เอามาโจเข้าป่าเรียบร้อยสวย ได้ป่าวะ เอาตายไปแล้วเหรอ ไม่รู้ใครได้ เดี๋ยววิ่งเข้าบ้าน slow ไป เฮ้ย ตาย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 ไม่ตายเนี่ยปรับ slow ไป บอกเลยจังหวะนี้นิมเฟียมีพังงาดแน่นอนนะ ตายคู่นี่ครับผมจังหวะเนี้ย เอาแล้วบอกเลยว่ามือโคตรช้านะ ตอนนี้กระโดดทำแต้มก็จะประมาณนี้นะ มันก็จะฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงเนี่ย ปึ๊บ แล้วก็กระโดดมาตรงนี้นะ ผมจะเล่นสายลูกไฟนะ โอเค กดดันเขาได้แล้วถ้าอย่างเงี้ย กระโดดหนีลงมา ได้ป่าวะ ปึ๊บ oh no คือพูลินเนี่ยอย่าไปกดโจมตีมันนะเว้ย ถ้าเกิดว่ากดโจมตีมันเงี้ยจะวิ่งเข้าไปหาตัวพูลินอัตโนมัติ attacker นี้เป็นอะไรที่แบบโอ้นิมเฟียสายลูกไฟบอกเลยว่าจะเป็นตัวที่เก็บทรัพยากรยากมาก และกองพึ่งก็บอกเลยว่าเก็บยากเหมือนกันเนี่ย ผมจะเล่นสายแบบจุ๊บๆแล้วกันเนี่ยปึ๊บแล้วก็กระโดดไปมาบอกเลยว่าผมจะกดให้แบบยับยับไปเลย จัดไปเฮ้ยอะไรของแกฮะเรียบร้อยไคริว ตายเรียบร้อยนะเก็บไคริวไปได้ต่อมาคือภูลินครับผมยังเถื่อนนะทุกคนสายลูกไฟเฮ้ยเฮ้ยคิดว่าจะปล่อยเหรอ ปล่อยก็ได้ผมจะเน้นแบบหยอดแต้มแล้วกันเอาป้อมไว้ จะได้แบบเล่นง่ายๆปึ๊บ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 เอาไปอีก5แต้มนะ เป็นไงล่ะนิมเฟียอยู่กับซับบอกเลยพังงาดครับผม ดูดเลือดมาเล่นสดไปเปล่าวะเนี่ย ดีที่ป่าเขาไม่ลงมาแต่ว่าผมไปแย่งคีปฝั่งเขามาเยอะเลยอะฝั่งเขาน่าจะแบบเลเวลหายระดับหนึ่งอะอีก6วิจะทันเปล่าวะไม่ทันแล้ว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 ไปเลยไปเลยไปเลยมาตรงนี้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 เอากองพึ่งก่อนแล้วเจอกบ ได้อยู่ในมูฟมาแล้วครับผมบอกเลย มีร้องเก็บกบไปได้นะเอานะอย่าสดถอยกลับมา เดี๋ยวปึ๊บแล้วก็ไป ปึ๊บ ต้องเก็บคิวเขาเว้ย ต้องเก็บคิวไม่ใช่อะไรคือกูหิว ไม่ใช่อะไรหิวล้วนๆจังหวะเนี้ย ป้อมเขาแตกไปเรียบร้อยนะเป็นไงดูเดือดปะล่ะดูเดือดเลือดพาชสายลูกไฟก็ไม่ธรรมดาเว้ยถึงแม้ว่าจะลัดทรัพยากรยากเนี่ยแต่ก็คุมโซนได้แบบโคตรดีอ่ะคือผมเนี่ยลองไปเล่นแบบด้านนอกแรงมาเว้ยเล่นไม่ได้เลย <laughs> ด้านนอกแรงแม่งสุดๆอ่ะ กับจะโดนปิกาจูลัดนอกแรงไม่ได้จริงๆได้หรือเปล่าเว้ยได้ทำแต้มอยู่นะ ไม่ยอมให้40แต้มทำเว้ยเดี๋ยวแต้มนำเยอะเกิน มากดดันให้กดดันให้จังหวะเนี้ยปิกาจูเดี๋ยวนะ กระโดดหนีกระโดดหนีปึ๊บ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 เอาเลือดมาขอเลือดเลือด ฮัลโหลภูลิน ตีมันไปตีมันไป ไม่ไหวแล้วผมไปละลาก่อย กดดันไปแบบเข้มๆ2ป้อมเนี่ย อันนี้แทงเขาจะแบบเอาเวลนะเราก็ต้องมาแย่งลาดนะ เดี๋ยวแทงเขากลายร่างเร็ว ตะกะอะไรของกูวะเนี่ย หยอกหยอกหยอก เห็นอยู่ว่าจะกลายร่าง จังหวะนี้ผมลองมาขโมย buff ป่าเว้ย เป็น buff โจมตีนะตัวผมจะได้แบบคุมโซนเข้มๆไปเลย แล้วก็ด้านล่างโอ้ยด้านบน40แต้มโอ้ยคาบิกอนฉันไม่ยอมแกหรอกนะคาบิกอนอยู่ในป่าภูลินมา จะฝืนดีป่าวะ เดี๋ยวมันรอลาดอยู่แล้วอะถ้าผมไล่มันไม่ได้อะไม่รู้ว่าผมจะไปตีทำไม แล้วภูลินแม่งทำแต้มเก็บมันก่อน ตีไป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 ไม่ต้องกลัวมีอยู่ในมูฟอยู่ไม่กลัวเลยจังหวะเนี้ยไม่กลัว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 เก็บปิกาจูก่อนตัวบางตัวบางปิกาจูฮัลโหลได้ข่าวว่าเถื่อนเหรอฮะ ฮะเจอเต็มแรงไปหมดเลยนะเดี๋ยวนี้นี่ นิมเฟียนะบอกเลยของจริงของจริงมันคือนิมเฟีย มาเอาเต่า โอ้โหแล้วนิมเฟียลาดไปได้ครับผมนิมเฟียนี่แบบต้องอาศัยแบบทางสะดวกเว้ย อะไรมันได้ทำแต้มว่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเข้ามาเข้ามาเข้ามาจะไปไหนอะจะหนีทำไมอะฮะจะหนีทำไมอะจะหนีทำไม จะหนีทำไมใครริวแล้วยังไงฮะไอ้ก้อนกูรู้มึงจะเอาเบอร์รี่กูเอาไม่ได้แล้วเบอร์รี่หายไปเรียบร้อยนะไอ้ก้อนมันถือแต้มมาน้อยไง ไอ้เจ้าก้อนไอ้ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ตายเฮ้ยโดนหลับโดนหลับโดนหลับแล้วยังไงฮะ
ของจริงมันคือนิมเฟีย
บอกแล้วนิมเฟียเนี่ยเถื่อนจริง ได้ป่าวะ โอ้โหแม่งเอ้ยคาบิกอนมันเกิดมาพอดีอีก เสียดายเลย กระโดดหนีป่ะถ้าเกมนำเนี่ยอย่างมากนะโดยส่วนใหญ่นะ200-300แต้มอะถ้าไม่นำแบบห่างยับยับนะถ้านำแบบปกติเนี่ยก็200-300แต้มเท่านั้นแหละใครจะตัดสินใจไปดังแบบแล้วทำให้ไฟแพ้ก็อันนี้ต้องคิดดีๆเว้ยหรือถ้าเกิดว่ามาเป็นทีมเนี้ย เราตัดสินใจว่าเฮ้ยเราไม่เอา Thunder เราจะเอาแต้มของพวกเราที่มีอยู่ทั้งหมดไป shoot แล้วปล่อย Thunder อันนี้ก็แล้วแต่อันนั้นคือในกรณีที่มาเป็นทีมไงไม่รู้ว่าจะชนะด้วยหรือเปล่า แต่อันนี้คือแบบกดโซโล่ไงมันไม่ได้คุยอะไรกับใครเขาไง เราต้องทำอะไรที่แบบมันเป็นสากลนิดนึงเนี่ยเอาที่แบบเฮ้ย2 นาทีแล้วต้องมาตี Thunder อะไรประมาณเนี้ยเอาที่แบบเขารู้กันเนี่ย ถ้ามาเป็นทีมนี้จะไม่ว่าเลยจะไม่เอา Thunder ก็ได้แล้วแต่ แล้วใครริว มันอยู่ใน move ไปแล้วด้วยนะ เดี๋ยวนะจะแพ้แล้วเนี่ย ได้ Thunder ว่ะ นิมเฟียลาดได้อะครับผม อะไรไอ้กบเฮ้ยอย่าทำเพื่อนเราอย่าทำเพื่อนเรา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนจะไปไหนเก็บกบไป พอ มอตบ้าคิว13 วิ100แต้มสวยๆมาอีกฝั่งหนึ่งยอมแพ้นะ นี่ขนาดแบบไม่ได้เล่นมานานนะเว้ยฝีมือผมยังโหดระดับพระเจ้าเลยเหรอเนี่ยหยอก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 400ต่อ300นะนิมเฟีย MVP อะทุกคนคิวไป8ตัวดูดีคนไลค์กระจายอะบวก7จัดไป Attacker 3ตัวนะรอบนี้เดี๋ยวผมจะรีวิว skin ของกบนะเป็นกบสไตล์ลงละครนะกูนึกว่าพลเอกมีบ้างด้วยผลปีศาจตีคีตีคีเมื่ออยู่ใกล้ศัตรูจะตีคีนะเป็นผลปีศาจสายพารามิเซีย รอบนี้อาจจะแพ้ก็ได้นะเพราะว่ามี Attacker 3ตัวอันนี้พูดจริงอาจจะแพ้โดนเก่งก้าหลวงผมก็อยากจะรีบอัดคลิปแล้วก็จะไปเล่นเกมอื่นต่อเรามาแบกรับชะตากรรม Attacker 3ตัวไปด้วยกัน โอเคป่ามาว่าป่ามาว่าฮึกเหิมว่าบอกเลยจังหวะนี้ตายกบเก็บไปได้ก่อนครับผมเล็กฝั่งหนึ่งผีมาโอ้ my god ไม่น่าเดินไปเกินครึ่ง map อะแล้วเสียกองพึ่งด้วยบอกเลยเก่งกล้ายิ้มเลยเจอ Attacker 3ตัว เดี๋ยวติดไฟมันอยู่ มา เอานะเจอนิมเฟียเจอผี wind walk เลย ตีมา ติดไฟอยู่ พยายามไม่ไปลึกเดี๋ยวผมพยายามแบบเติมเลือดแป๊บหนึ่งยังไงดีมา ดิวลันดอน โอเคน่าจะได้เต่าดิวลันดอน สวยอยู่เว้ยผมได้กบเอ้ยไม่ใช่ผมได้เต่า แล้วได้คิวไปด้วยนะ วิรีบเข้าไปทำแต้มยังวะแต้มน้อยเหรอ ต้องเก็บคิวเขาก่อนเว้ยถ้าอยากจะทำแต้มแบบชัวร์ๆไม่ไหวอะอีกฝั่งหนึ่งแม่งเขาก็ยืนหนา ไปละ ขึ้นบนดีกว่า คือดิวลันดอนมันโดน nerf ไปแล้วเว้ยผมไปเล่นมานะคือผมบอกเลยว่า damage แบบหายเยอะจริงคือผมมาเล่นดิวลันดอนบ่อยสัมผัสได้เลยว่าเมื่อก่อนนี่แบบกดแล้วเฮ้ยจังหวะเนี้ยตายกลายเป็นไม่ตายเว้ย เฮ้ย30แต้ม ไม่ได้ทำเลยกำตามสนองเขาไปอยู่กันแถวตรงกลางเว้ย น่าจะได้อยู่นะ โกเกตเตอร์แล้วก็ทำแต้ม ได้อยู่ ใส่สกอร์ชิวมาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสกอร์ชิวรู้จักเปล่ากบสกอร์ชิว รับไปอีกหนึ่งตัวแล้วคือ rank สูงไม่ต้องเน้น kill เยอะเว้ยเน้นทำแต้มด้วยดีกว่าใส่สกอร์ชิวมาทีไรแล้วแบบผมมั่นใจวะใส่ item มาแบบ full damage แล้วรู้สึกว่ามันมักจะแพ้ใจเย็นนะเกมนำอยู่ แต่เกมนำอยู่ก็เท่านั้นแหละแพ้ fight สุดท้ายก็คือแพ้ ต้องคุมดีๆ โอ้ยโดนเขาคุมว่ะ เฮ้ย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 ตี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 เต่าเรียบร้อยนะ เหลือนิมเฟีย ไม่รอด ไม่รอดไม่รอดกบเก็บไปหรือเปล่าไม่รู้ได้ไป2ตัวครับผมจังหวะนี้แล้วเซิร์ฟได้มาแบบอัปเกรดด้วยนะแล้วเต่าเก็บกบไปอีกนะบอกเลยโคตรพังงานนะ
โคตรพังงานนะ
เอ้า มึงคิดว่ากูไม่เห็นเหรอเซอร์ไนท์ตีไปตีไปบอกแล้วว่าผมมีผลคิอยู่ ตีใกล้แล้วมันจะติดคิ ไอเราก็นึกว่าจะแพ้กลายเป็นแบบกบเล่นดีเกินคาดอ่ะกบเก็บไป7ตัว ด้วยพลังผลปีศาจคิของผมใจเย็นรอลาดไม่ประมาท จะเก็บ skill ไว้ลาดเท่านั้น เพราะว่าเมื่อกี้มันอยู่กันเยอะไงก็เลยแบบไม่ต้องใช้ skill แบบตอด ใช้ไว้ลาดดีกว่า เดี๋ยวหาเลือดก่อน โอเค 98% อุ้ยหายตัวไปล่างแล้วกันสู้ไม่ได้ กิงก้ามา50แต้ม เดี๋ยวนะเมื่อกี้คาเมกมันมี40แต้มไง โอเค sorry จริงๆ เห็นแล้วเก่งก้า แต่ว่ากูจะทำไงถึงจะรอดล่ะ กระโดดไปรอดอยู่ หาเลือดเอาไม่กลับบ้าน อุ้ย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 หายตัวหายตัวก่อนตกใจ นึกอะไรไม่ออกกดหายตัวไปก่อนอยู่กันน้อยอ่ะ มันจะโซนไม่อยู่นะถ้าอย่างเงี้ย อีกฝั่งหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาอยู่กันเยอะลำบาก อีกฝั่งหนึ่งเขาหนากว่าไง ไม่ใช่หนากว่านิดเดียวนะหนากว่าแบบโคตรๆอ่ะ โอ้โหแล้วมองไม่เห็น มองไม่เห็นหลอดเลือดเต่า เอานิมเฟียก่อนนิมเฟีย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  โอ้ยแม่งเฮ้ยแม่งเฮ้ยแม่งเฮ้ยเลือดจะหมดเลือดจะหมด โอ้โห20 วิแล้วบอกเลยว่าจะไม่มีผมอยู่ใน fight Thunder นะ 8-2 มีสิทธิ์แพ้ถ้าดิวลันดอนลาดไม่ดีมีสิทธิ์แพ้ถ้าโดนเกงก้าก็แพ้ โอ้สวยนะดิวลันดอนทำดี มาเดี๋ยวผมกันบ้านให้จังหวะเนี้ยไปด้านบน อะไรฮะคาเมก โอ้แล้วมันถือแต้มมาน้อยฮัลโหล แย่แล้ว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  เดี๋ยวอย่าให้มันทำ อย่าให้มันทำแต้มโอเค โอเคพยายามอยู่ในบ้านไปก่อนเฮ้ย แล้วป่าไม่โดนครับผมจังหวะนี้เฮ้ยนิมเฟียไปไหนไปไหนไม่หิวไม่หิวไม่หิวชนะแล้วกันบ้านดีๆแต่ว่าเหลือเวลา1 นาที
Look at me. Look at me.
เขาไปด้านล่างกันวะคาเมกมาด้านบน โอ้โหแล้วมันแบบถือแต้มน้อยๆมายัดอ่ะไปเลยแล้วกัน เวลาด้านล่างโคตรลึก อ้าว <laughs> ชนะนิดเดียวนี่คือตัวอย่างที่ไม่ควรทำผมทำให้ทุกคนดูว่าเฮ้ยอย่าทำนะอย่างเงี้ยทำไป80แต้มคิวไป9ตัวจ่าย damage ไป 44,000อุ้ยเกือบแพ้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม